เธอไม่เคยพูดว่าอยากรับงานแสดงด้วยซ้ำ งั้นทำไมแฟนๆของเขาถึงเอาแต่พูดเรื่องนี้ พวกเขาหมายความว่ายังไงที่พูดว่าเธอขอแสดงเรื่องนี้แล้วโดนปฏิเสธ ทำไมไม่ไปขอให้ฉานฉานไปเดินแบบบ้างล่ะ เรื่องนี้มันแปลกๆนะ ใครอยู่เบื้องหลัง เรื่องพวกนี้เนี่ย ทำไมคุณโม่ไม่ชี้แจงอะไรเลยล่ะ ไม่มีทาง นี่เขาคิดจะให้เธอเล่นเรื่องนี้จริงๆหรอ งั้น ไม่ใช่เขา เขาไม่เอาเรื่องงานมาปะปนกับอย่างอื่นเพียงแค่เพราะฉันหรอก ฉันกลัวว่ายู่ฉานฉานอาจจะไม่ใช่คนเดียวที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ บางทีเรื่องนี้อาจจะถูกวางแผนไว้นานแล้วก็ได้ ฟังดูซับซ้อนจัง แต่ในเมื่อทุกอย่างอยู่ในแผนของเขา งั้นฉันจะเลิกโวยวาย แต่เขาต้องการให้เธอแสดงจริงๆล่ะ เธอจะตกลงไหม ฉันหวังว่าฉันฉานจะไม่สร้างปัญหามากกว่านี้ดีกว่า แต่ถ้าถิงต้องการฉันจริงๆ ยังไงก็เถอะ เธอมีฉันคอยสนับสนุนอยู่เสมอนะ พวกแฟนๆยังไม่หยุดเลยครับ ผมตรวจสอบบัญชีผู้ใช้ที่มีการใช้งานบ่อยที่สุดแล้ว และพวกเขาต่างมาจากกลุ่มแอคเคาท์เกรียนกลุ่มเดียวกันครับ ผมไม่เข้าใจเลยทำไมครั้งนี้คุณไม่พูดอะไรสักหน่อยล่ะครับ ฉันฉานเป็นดาราดังไปแล้ว เธอไม่คิดทำเรื่องแบบนี้ด้วยตัวเองหรอก งั้นแสดงว่ามีคนอื่นอยู่เบื้องหลังหรือครับ คิดดูสิ ใครจะต้องอับอายที่สุดหากเธอทำเรื่องอย่างนี้ต่อไป เออ คุณ แต่ทั้งหมดที่คุณต้องทำก็คือบอกความจริงต่อสาธารณชนนะครับ หรือคุณอยากให้คุณนายโม่เข้าร่วมด้วยจริงๆ ฉันจะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าเธอจะตัดสินใจยังไง การรักษากระแสความนิยมไว้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ในเมื่อฉันฉันอยากร่วมงานกับคนที่อยู่เบื้องหลัง งั้นเราก็จะไม่ปราณีอีกต่อไป แล้วคุณนายโม่อยากแสดงเรื่องนี้ไหมครับ เธอรู้ดีว่าตัวเองเหมาะกับบทนี้ และเธอรู้ว่าหนังเรื่องนี้สำคัญกับฉันขนาดไหน และสำหรับคนที่พยายามจะท้าทายฉัน พวกเขาต้องชดใช้อย่างสาสม เราต้องเตรียมตัวสำหรับแฟชั่นวีคที่จะมาถึงเร็วๆนี้ แต่สิ่งที่ฉันฉานทำมันทำให้เรารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ มีเรื่องต้องคิดเหรอ ฉันนอนไม่หลับค่ะ ผมทำให้คุณเครียดหรือเปล่า ถ้าเออฉันฉันและคนที่อยู่เบื้องหลังตัดสินใจหยุดสร้างปัญหาให้เรา เราจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมคะ แล้วถ้าพวกเขาไม่หยุดล่ะ งั้นฉันจะรับบทนั้นเองไม่ว่ามันจะยากสักแค่ไหน ฉันก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อคุณ ถ้าพวกเขารังแกแค่ฉันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่จะมารังแกคุณด้วยไม่ได้ โอเค เธอรู้ว่าทำไมฉันถึงต้องมาที่นี่ สัญญาค่าตอบแทน ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นสำหรับความภักดีของเธอ เธอชอบไหมล่ะ เออฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าคุณพูดเรื่องอะไรค่ะ ในเมื่อเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนมาด้วยกัน มาลืมเรื่องที่เธอทำก่อนหน้านี้เถอะ แต่ฉันขอเตือนไว้ก่อนนะว่าความอดทนของฉันต่ำ เออฉัน เธอรู้ราคาของการหักหลังฉันใช่ไหม เจคิงจับตัวลูกสาวของเราไม่ไว้ดังนั้นเราเลยไม่มีทางเลือก ขอบคุณค่ะคุณโม่ ฉันจะไม่ทำให้คุณต้องผิดหวัง เข้าใจแล้ว เธอคิดว่าถังหนิงไม่สามารถรับบทของเธอได้งั้นเหรอ เราทำยังไงดี โม่ถิงรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว โม่ถิงกำลังสงสัยแล้ว เราจะทำยังไงดี อยู่เฉยๆไปก่อน เดี๋ยวฉันจัดการเอง รอจนกว่าจะถ่ายทำหนังเกือบเสร็จก่อน หลังจากนั้นก็ไปหาโม่ถิง และจะดียิ่งขึ้น หากให้เขาจัดโชว์ที่แสดงว่าเธอสงบศึกกับถังหนิงแล้ว จากนั้นก็นำถังหนิงไปหาทีม คุณต้องการจะทำอะไรกันแน่ เดี๋ยวเธอก็รู้เองนั่นแหละ คุณมันน่าไม่อายจริงๆ โม่ถิงหวังว่านายจะชอบเซอร์ไพรส์ที่ฉันมอบให้นะ คุณนายโม่ ผมต้องเตือนคุณก่อนนะว่าตอนนี้ปลายเดือนมกราคมแล้ว อย่าลืมนะว่าเราต้องประกาศเรื่องงานแต่งงานในเดือนกุมภาพันธ์ พวกเราจะทำยังไงล่ะคะ คุณน่าจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในเดือนกุมภาพันธ์อยู่ในมิลาน ผมวางแผนไว้ว่าจะทำมันหลังจากงานเสร็จแล้ว เอาล่ะงั้นฉันจะยืดตามแผนของคุณก็แล้วกันนะคะ ผู้คนจะต้องประหลาดใจกับการประกาศแน่ๆ มันทำให้เรารู้สึกประหม่า ฉันจะบินไปมิลานในวันพรุ่งนี้ ฉันอยู่ที่นั่นนานหน่อยแล้วฟางหยูจะไปกับฉันด้วย เมื่อคุณไปหาฉันแล้วเขาก็จะกลับมาอยู่ที่ไหหลูค่ะ อย่าลืมให้เพื่อนคุณได้ใช้เวลาดีๆด้วยล่ะ โอเคไหม ครั้งก่อน จริงๆอยู่แค่วันเดียวเอง โชคดีที่คราวนี้ เธออยู่ในมิลานด้วย พอลองคิดดูพวกเราห่างกันแค่สองวันที่แทบทนไม่ได้แล้ว ในขณะที่พวกเขาต้องแยกกันตั้งสองสัปดาห์ คุณนายโม่ผมไม่กล้าขัดคำสั่งของคุณหรอกนะ ผมจะขอให้ฟางหยูเตรียมตัวให้พร้อม ดีมากค่ะ คุณเป็นเด็กดีจริงๆ กลับไปที่ห้องนอนกันเถอะค่ะ แต่ผมรอไม่ไหวแล้วนะ วันต่อมาที่สนามบิน โม่ถิงไม่ได้ส่งถังหนิง นี่พวกเขาทะเลาะกันเรื่องหนัง เด็กฝึกงานผู้โง่เขลาหรือเปล่า เธอเป็นแฟนของเขาก็จริง แต่เรื่องผลประโยชน์สำคัญกว่าสินะ ในวงการบันเทิงไม่มีรักแท้ พวกเขาไม่แต่งงานกันจริงๆหรอก คนพวกนั้นน่ารำคาญจริงๆ แค่คุณไม่ได้ไปส่งครั้งเดียว พวกเขาคิดกันว่าพวกคุณเลิกกันแล้ว เฮ้ อย่าทำให้พวกเราอิจฉาสิคะ ใครบังอาจเริ่มข่าวลือว่าพวกเขาเลิกกัน แหกตาดูนี่สินะ ขับไปเพ้อต่อที่บ้านเถอะ พวกเขาก็แค่มีตารางไม่ตรงกันเท่านั้นแหละ ห้องพักทีมงานเด็กฝึกงานผู้โง่เขลา หลินเชงนักแสดงนำฝ่ายชายของเด็กฝึกงานผู้โง่เขลา ชานชานพักก่อนนะ เธอทำได้ดีมากเลย ขอให้ผู้กำกับเริ่มถ่ายฉากที่ฉันยังไม่เสร็จพรุ่งนี้แล้วกันนะ คุณมีทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมไม่มีใครมาแทนคุณได้ง่ายหรอกครับ อย่าฝืนตัวเองมากไปนะ เธอพยายามทำงานอย่างดี บางทีเธออาจจะกลัวถูกแทนที่ก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะสามารถเล่นบทนี้ไม่ต้องพูดถึงนางแบบเลย ขอบคุณค่ะ ฉันมั่นใจมากพอกับงานนี้ ไม่มีคนในวงการบันเทิงคนไหน จะยังมือสะอาดอยู่ได้ หลังจากเขาไปเกลือกกลั้วกับอำนาจ ทางหนิง เธออย่ามาโทษฉันก็แล้วกัน ไปหาจริงๆเถอะค่ะ เธอน่าจะยังอยู่ในโรงแรมนี้ ขอบคุณครับ พักอยู่ในห้องอย่าไปไหนนะครับ ไม่ต้องห่วง ถ้าฉันออกไปไหน ฉันจะบอกให้คุณรู้นะคะ หัวหน้าครับ ตอนนี้ถังหนิงกับผู้อำนวยการศิลปินไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เราควรอยู่ที่นี่หรือตามเขาไปดีล่ะ นายตามเขาไป ส่วนฉันจะอยู่ที่นี่คอยจับตาดูถังหนิง ครับ ในที่สุดก็จบสักที ฟังอยู่โทรหาตอนที่เธอทำงานนะ ทำไมเธอไม่บอกฉันก่อนหน้านี้ล่ะ ถึงฉันบอกไปเธอก็รับสายเขาไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ ไม่มีใครตอบเลย นายรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ ฉันถามผู้จัดการของเธอน่ะ ตอนนี้เธอต้องเหนื่อยมากๆแน่ๆ ไปทานอาหารเย็นด้วยกันเถอะ ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ นายงานยุ่งไม่ใช่หรอ ฉันมาที่นี่พร้อมกับถังหนิง เธอขอวันหยุดให้ฉันนะ เธอรู้ว่าฉันคิดถึงนายก็เลย เออ คิดถึงสิ ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกัน นั่นมันข่าวใหญ่เลย มันมีข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาออกมาก่อนหน้านี้ แต่มันก็หายไปหลังจากการแทรกแซงของเฉินม่านนี่ ตอนนี้พวกเรามีหลักฐานแล้ว หูจริงๆรักชายคนเก่ามานานเป็นสิบปีแต่เธอลืมเขาได้เร็วเหลือเกิน ยีบ้านี่เป็นผู้หญิงที่สนุกกับการปั่นหัวผู้ชายโง่ๆไปทั่ว พวกเขาก็แค่มีความต้องการเหมือนกันน่า เราจะใช้รูปพวกนี้ยังไงดีล่ะ พวกเราทำงานกับเจคิง แต่เราไม่สามารถปล่อยให้เขาตัดสินใจทุกเรื่องได้หรอกนะ ใช้รูปนี้เพื่อสร้างชื่อกลับมาอีกครั้งดีกว่า นังนี่สมควรโดนแฉแล้ว สำหรับถังหนิงเราจะทำงานกับเจคิงเพื่อจัดการกับเธอ ที่นั่นก็ดึกแล้วทำไมคุณถึงยังไม่นอนล่ะ จริงๆส่งข้อความมาหาฉันว่าเธอมีความสุขกับฟางอยู่มาก มันทำให้ฉันคิดถึงคุณมากอ่ะ งั้นไม่ต้องวางสายแล้วกัน วางมันไว้ข้างๆ ผมจะคอยอยู่ข้างๆตอนคุณนอนเอง โอเคค่ะ ถังหนิงไม่ได้ใช้โอกาสดีๆแบบนี้เอาบริษัทของเออผู้ชาย ฉบับร่างเสร็จแล้วเราจะตีพิมพ์เลยไหม เอาเลย มาดูกันว่าใครกำลังจูบกันในลานจอดรถชั้นใต้ดินของโรงแรม นั่นมันนางแบบหูจริงๆ และผู้อำนวยการศิลปินของไฮหรู ฟังอยู่นี่ พวกเขาดูหิวมากนะ เดือนก่อนหูจริงๆ ยัง in love กับไอ้เวรนั่นอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เธอหาแฟนใหม่ได้แล้ว ทีม พี อาร์ ต้องเป็นคนเขียนไดอารี่ให้เธอแน่ ถ้าเธอรักใครสักคนอย่างลึกซึ้งขนาดนั้น เธอไม่มีทางเปลี่ยนใจไวขนาดนี้หรอก ฉันสมเพชรสนิยมของฟางอยู่จริงเลย เขามองว่าผู้หญิงแบบนี้น่าหลงใหลได้ไง นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับเด็กๆ คราวนี้ชื่อเสียงของไฮหรูพังแบบไม่มีทางแก้ไขแล้ว